สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกเนาะครับเนาะครับ กับลาวพัฒนาครับผม ครับเลขลาวพัฒนาครับงวดที่แล้วก็ ครับผมวันที่ 15 มีนาคม 66 เนาะพี่น้อง ครับเลขที่ออกกะ 409307 ครับผมเลขล่าง93เนาะพี่น้องเนาะ ครับ กลับมาติดตามครับผม กับตั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับมื้อนี้สิพามาพ้อกับ ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ หวยลาวพัฒนาครับผม เซียนหนองคายครับผม วันศุกร์นะพี่น้องวันศุกร์ ครับผมศุกร์ที่ 17ครับ ศุกร์ที่ 17 มีนาคม 2566 ครับ กับลาวพัฒนา ครับเซียนหนองคาย ครับผม บนล่างวิ่งรูดครับผม บนล่
ครับผม
างวิ่งรูด
ครับสวัสดีครับผม
บน
วิ่งบนเหรอ
ล่าง
มัน2กับ3นะแต่ผมชอบ2นะ
วิ่งรูดครับผมวิ่งบนล่างวิ่งรูด
ครับ ล่างวิ่ง7ตัวเดียว
ครับ 4กับ5นะครับพี่น้อง ครับ
ครับ
4กับ5ครับผมเลขวิ่ง
ครับ
บนล่างเด้อครับเด้อครับ ของเซียนหนองคายครับผม ครับ เลขเคียงบนเคียงล่างก็จะมีครับผม ครับก็จะมี3 4 5 6 7 8 ครับพี่น้อง เลขติดบนติดล่างเนาะครับเนาะ เพื่อนครับผม เลขวิ่งมี 2 ตัวครับพี่น้อง วิ่งรูด ล่าง บน สำหรับครับผม เลขของเซียนหนองคายเนาะครับ เพิ่นก็ได้จับคู่มาให้เฮาครับ บนล่างนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่ง 56 57 58 ครับพี่น้อง 46 47 48 เนาะพี่น้องเนาะครับ 36 37 38 ครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดครับผมที่เห็นตัวเลขแล้วครับผม มีตัวใดครับผมที่ถืกอกถืกใจเนาะครับเนาะครับ พี่น้อง FC ครับผมก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ ครับ มันสิบ่ได้พลาดครับผม สิบ่ได้เกิดการหลงลืมครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางครับผม กับตัวเลขลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นมีตัวเด่นมาให้อยู่เด้อพี่น้องครับ เด่นของเพิ่นก็จะมี 56 57 58 46 47 48 ครับพี่น้อง มีตัวใดแน่นอพี่น้องชื่นชอบครับ ปาดโธ่ บ่าวแหลมขีดเส้นตรงเป็นตรงเด้อพี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับ ช่วงนี้สุขภาพบ่อยากดีปานใด <coughs> ครับพี่น้อง ครับสำหรับเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองคายครับ เลขล่างบนล่างนะครับเนาะครับ วิ่งลูดครับผมเพิ่นให้มา4กับ5ครับพี่น้อง อันนี้คือเลขเคียงบนเคียงล่างนะพี่น้องครับผมก็จะมี3มี4มี5มี6มี7มี8เนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับเลขจับคู่ครับผมเด่นเด่นเพิ่นเด่นมาให้เฮาก็จะมี56 57 58 46 47 48ครับ พี่น้องท่านใดครับผมชื่นชอบตัวใดครับ หรือครับผม มีแนวความคิดว่าเลขวิ่งตัวใดจะเข้าหรือว่าเข้าหรือจับคู่ครับผม ตัวใดครับผมที่พี่น้องมองเบิ่งแล้วว่าเข้าแน่ละครับ 100% ครับผมสามารถคอมเมนต์ครับผมเข้ามาทางช่องของครับบ่าวแหลมพารวย Channel ได้นะครับเพื่อได้พูดคุยกันครับ ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมท่านใดที่ครับเบิ่งคลิปมาจนถึงครับณตอนนี้ครับ ก็จะพึ่งเบื่อหน่ายกัน เด้อครับ ครับ สำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ของเซียนหนองคายครับ ครับฝากพี่น้องกดติดตามครับเอาไว้นำในเด้อครับ เพราะว่า ลงครับผม ลาวพัฒนานี่ครับ ของเซียนหนองคายเฮาสิได้รู้ว่าครับเลขเพิ่นนะครับสำหรับ FC ครับ เข้ามารับชมใหม่ครับจะได้รู้ว่าเลข วิ่ง ครับเข้าตลอดหรือมีหลุดมีเข่าครับจับคู่มีเข่ามีหลุดเฮาสิได้รู้ครับการติดตามอยู่ตลอดนี่เฮ็ดให้ได้เปรียบครับได้เปรียบ ในการรับชมคลิปครับผม เวลาที่เฮาแบบว่าเร่งด่วนนะครับเนาะเฮาสามารถเปิดเข้ามาเบิ่งได้เลยว่าเฮาจะระบุครับผมว่าต้องการชมคลิปของครับผม สำนักใดเป็นพิเศษครับ เฮ็ด ด่วนๆครับผม ครับมันสิได้ทันท่วงทีเนาะพี่น้องเนาะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตครับผมจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ครับสำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ